ม่นี่สมัยใหม่ไม่ได้สักบาท
<chuckles>
สมัยใหม่ไม่ได้สักบาทเลย ไม่ได้เลยฟรีเลย
<chuckles>
ฟรีเอาลูกมาเลี้ยงคนเองตัวเอง
เลี้ยงเองจ่ายค่าเทอมเองจ่ายค่านมเอง
แค่อะไรเองเขาบางครั้งก็2-3 เดือนให้มา1,000
ไม่คุ้มหรอก
ซื้อให้ลูกกินไม่คุ้ม
อย่าทำแบบนี้บ่ยายอย่าทำแบบนี้เนาะ
นี่สมัยใหม่ สมัยใหม่นี่เขาใครก็คิดว่า จะรักกันเอากันแล้วให้พ่อแม่เข้ามาสิเข้ามาให้รู้เรื่องให้รู้เรื่องจะรักกันเอากันยังไงก็ให้พ่อแม่ทางผู้ชายเข้ามา
อืม อืม อืม
ขอเขามามั่นแล้วอะไรอย่างนี้จ
อืม อืม
ึงจะได้จะเอาก่อนอย่างนี้จะเอาก่อน
อืม อืม
แล้วมีลูกมีหลาน ยังไม่แต่งอีก จะทำยังไง
อืม
มันก็อย่างนี้แหละ
อืม
โอ้โง่โง่
ไม่มีหรอกไม่มีคำว่าแฟนหรอกสมัยก่อนเนาะมีแต่มั่นคู่มั่นงี้บ่
ยัง มีจะมั่น แล้วก็พูดกันเฉยๆ
อืม
พูดกันเฉยๆไม่ได้มาติมาต้องมาจับมานี่นั่นหรอก
อืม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 
พูดกันเวลาก็มาก็ ถึงเวลาแล้วเวลาจะแต่งเอ้า
เราคุยกับคนอื่นใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าหนูเขาก็มามั่นแล้วพูดกับคนอื่นไม่ได้
อ๋อ ไม่แต่ถ้าเกิดว่ายังล่ะยังไม่มั่นล่ะ
ยังไม่มั่น
พูดได้ไหม
ยังไม่มั่นพูดได้
เออ <chuckles> สวยเลือกได้
ยังไม่มั่นพูดได้ยัง
ก็โสดจนกระทั่งแต่งงานเนาะ
โสดจน
กระทั่งแต่งงานถ้าไม่แต่งก็คือว่าโสดใช่ไหม
โสดนะ
อืม
อย่างนี้แหละ
สมัยโบราณเขาตกลงชัดเจนเขา
ก็จบ ให้ตกลงผู้ใหญ่ผู้คนแก่คนเฒ่าตกลงกันก่อน
มีการแต่งชัดเจนเนาะ